ปลูกผักง่ายๆ โตเร็วๆนะคะ ได้กินไวๆค่ะแม่ก้อยนี่ผักอันนี้เลยค่ะผักกาดนะคะผักกาดขาวค่ะ แบบไม่ห่อค่ะ 7 วัน 14 วันได้กินเร็วทันใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกผักกาดนะคะผักกาดขาวแบบไม่ห่อนะคะ เพื่อนจ๋านี่แยกมาจากกระถางใหญ่ค่ะ ที่ปลูกไว้ในวงบ่อซีเมนต์นะคะ มันแน่นไปเนาะนี่เราก็จะมาแยกใส่ในหม้อเก่าๆนี่ ปลูกในหม้อเก่าๆหม้อที่รั่วแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋าเนาะขายก็จะไม่ได้ราคานะคะนี่ เราใช้หม้อนะคะ ให้เกิดประโยชน์เลยจ้านี่ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ ปลูกไว้รอบบ้าน เพื่อนๆที่อยู่ห้องแถวอยู่คอนโดมีพื้นที่ปลูกไม่เยอะค่ะ มาปลูกผักไว้กินเองแบบง่ายๆนะคะแม่ก้อยแนะนำเลยค่ะผักกาดขาวนะคะโตไวค่ะ คือ 7 วันนะเพื่อนๆเห็นแล้วล่ะว่าเขาโตแล้ว อันนี้ความโตขนาดนี้นะคะ อยู่ที่อาทิตย์กว่าๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า โตเร็วมาก ดินปลูกนะคะผักกาดครั้งนี้นะคะ นี่แม่ก้อยทำแบบนี้นะนี่ ก็จะมีนะคะ ดินถุงผสมกับถ่านแล้วก็มีผงชูรสนะคะ เปลือกกล้วยเปลือกไข่นะคะ เพื่อนจ๋าผสมใส่กันเนาะนี่แล้วก็ราดรสด้วยจุลินทรีย์นะ แล้วก็ราดรสด้วยปุ๋ยเปลือกกล้วยนะคะนี่ที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ ป้องกันเชื้อราทางดินได้เป็นอย่างดีนะคะเร่งเขียวเร่งโตค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้จุลินทรีย์ได้ทุกตัวเลย แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่อไปที่เราเตรียมนะคะ ก็เป็นน้ำนะน้ำสะอาดแล้วแม่ก้อยก็ใส่ <laughs> นี่แหละค่ะใส่ปุ๋ยเปลือกกล้วย ปุ๋ยเปลือกกล้วยหมักไว้นานแล้วเนี่ยจะคล้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยเพื่อนๆดูนะ แดงนะคะเนี่ยนี่เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตนะคะโพแทสเซียมนี่ก็จะยังไงคะก็คือจะเร่งดอกนะคะเพื่อนๆจ๋าลำต้นแข็งแรงป้องกันเชื้อรานี่ อันนี้แม่ก้อยใส่ น้ำนะคะ จุลินทรีย์เปลือกกล้วยเรียบร้อยแล้วมาเรามาปลูก ผักกาดของเรากันเลยค่ะ เราเตรียมดินนะคะ ใส่หม้อเก่าเพื่อนๆไม่มีหม้อเก่าใส่กระถาง ใส่ลังโฟมเก่าๆได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ วันนี้แม่ก้อยก็ได้พี่โกกินะพี่โกกิราดจุลินทรีย์ไปเลยค่ะแล้วก็ราดให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะราดให้ชุ่มเลยค่ะพี่โกกิ นี่ แม่ก้อยเพิ่งถอนมาปุ๊บรีบปลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์ใช้น้ำธรรมดาได้ หรือใช้นมเปรี้ยวได้ หรือใช้น้ำซาวข้าวได้ค่ะที่เพื่อนๆเพิ่งย้ายก้ามานะคะ เราจะใส่ปุ๋ยคอกนี่น้อยมากนะคะ เพราะว่าถ้าดินเค็มมากนี่ผักของเพื่อนๆจะตายนะคะ เพื่อนๆจ๋า คือผักใหม่ๆก้าใหม่ๆนะคะ คือรากเขาเพิ่งเดินนะเพื่อนๆมาย้ายนะคะ อย่าเพิ่งเติมปุ๋ยคอกเยอะเนาะเพื่อหลายท่านเพิ่งปลูกผักใหม่ๆนะบางคนอาจจะหนักมือ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะไป <laughs> รากจะไม่เดินนะคะ คือรากเขาไปเจอปุ๋ยอ่ะคือเขาจะหยุดชะงักเลยแล้วก็เหี่ยวนะคะ นี่การใส่ปุ๋ยก็ต้องแบบพอดีพอดีเนาะนี่แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาปลูกผักกาดขาวค่ะง่ายนิดเดียวจ้า ช้อนมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านำร่องเลยนะคะขาวที่แม่ก้อยเพิ่งไปถอนมา เวลาจะย้ายก้าผักนี่แนะนำให้เพื่อนๆนะ ย้ายในช่วงเช้าเนาะ คืออากาศยังไม่ร้อนนะคะ เพื่อจะไม่สูญเสียความชื้นเยอะนะคะ นี่หย่อนลงไปลึกๆหน่อย รากลึก โอเค แล้วก็เนี่ยค่ะกลบนะคะเพื่อนๆจ๋านี่หนีบอย่างนี้ นี่ดินเหลือชื้นแล้ว น่ารักจังเลย ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ ได้กินไวเนาะต้นนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ หวานกรอบนะคะเวลาเราหวานนี่เราจะหวานเยอะนะคะเพื่อนจ๋าแล้วเวลาจะกินอ่ะก็ค่อยๆถอนนะ รากเยอะรากตึง หวานเยอะหวานแน่นแล้วก็เวลาเขาแน่นเราก็ค่อยๆถอนมากินนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนนี่จ้ะ ช้อนจ้ะ ไม่มีช้อนใช้ตะเกียบได้ใช้ไม้ได้นะคะ อย่างนี้เลย ลองปลูกผักไว้ทานกันเองนะคะ ลดรายจ่ายภายในบ้านค่ะเพื่อนๆอันนี้เปื้อนดินหน่อยเดี๋ยวแม่ก้อยจะล้างในถังจุลินทรีย์นะคะเพื่อนๆจ้ะเนี่ยเพื่อนๆล้างอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ปลูกเลยจ้า มีพื้นที่ปลูกไม่เยอะนะทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆได้กินผักนะคะผักกาดขาวกินกับมาม่าได้นะคะลวกจิ้มกินกับพริกกับป่นได้นะคะ ก็จะล้อจากขอบเนาะ เปื้อนดินค่ะจุ่มจุลินทรีย์เลยค่ะเพื่อนๆ จุลินทรีย์เปลือกกล้วยที่แม่ก้อยใส่ไปในนี้นะคะแม่ก้อยใส่ไป5 ฝานะ คือแบบเป็นสัดส่วนที่อ่อนโยนค่ะไม่เป็นอันตรายต่อพืชค่ะเพื่อนๆ โอเค นี่ยัดลงไปเลยค่ะ เราจะสดชื่นนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนท่านไหนที่หัดปลูกผักนะคะหลายท่านจะบ่นว่าปลูกผักทำไมผักไม่งามนะคะเพื่อนๆหัดทำปุ๋ยทำจุลินทรีย์ด้วยนะไว้บำรุงพืชผักนะคะปลูกลงไปอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย นี่ปลูกไปเรื่อยๆเลยค่ะอากาศตอนเช้าสบายๆนะคะเพื่อนๆจ๋าปลูกผักเนี่ย นี่เป็นการเสริมสร้างสมาธิให้กับเรานะคะจิตใจร่มเย็นค่ะเห็นอะไรเขียวๆก็สดชื่นเนาะเป็นสำคัญเนาะเป็นผักที่เราปลูกเองค่ะเพื่อนๆผักอินทรีย์นะคะคนในบ้านนี้ได้ทานผักที่ปลอดภัยนะคะ ขุดเลยจ้า เห็นไหม กบเลยจ้ะ โอ้ไม่ค่อยเด็ดมาเยอะ น้องๆที่เป็นนักปลูกมือใหม่เนาะผักกาดขาวนี่น่าสนใจมากผักกาดขาวคะน้านะคะแล้วก็ผักบุ้งนะ ปลูกได้เลยค่ะปลูกแล้วก็สามารถทำกับข้าวได้ไว้กินกับมาม่าได้เลย เดี๋ยวแม่ก้อยตรวจดูสิเพื่อนๆดู โอเคไหมเนี่ยงามเลย <laughs> เดี๋ยวกว่าเอาหม้อไปขายนะเพื่อนๆนะ <laughs> มีกระถางก็ซื้อกระถางมาใส่เลย สนุกอ่ะเพื่อนๆปลูกผักอ่ะพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆเนาะปิดเทอมนะคะ นี่ พามาปลูกผักเลย สวยอ่ะ <laughs> ภูมิใจนำเสนอ ช่วงแรกที่เพื่อนๆปลูกนะคะ หลังจากรดน้ำรดจุลินทรีย์ไปแล้ว เราต้องวางไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะจ๊ะ เพื่อนๆถึงไปวางหาแดดได้ บริเวณที่เพื่อนๆจะวางก็คือระเบียงบ้านนะคะ หรือใต้ต้นไม้ที่ร่มลำไร ผักชอบแดดครึ่งวันในช่วงเช้านะคะ หลังจากนี้ประมาณ 15 วันเพื่อนๆสามารถโรยปุ๋ยคอกนะคะ บางๆนะเนี่ยโรยบางๆรอบๆขอบอย่างนี้นะคะเนี่ยโรยปุ๋ยคอกรอบๆอย่างนี้เลย แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ 15 วันเพื่อนๆต้องมาให้ปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดินคืออะไรคะแม่ก้อยคะก็คือปุ๋ยคอก ขี้หมู ขี้วัว ขี้ไก่ได้หมดเลยค่ะ หรือเป็นปุ๋ยหมักที่เพื่อนๆหมักกันไว้ทุกสูตรนะคะโรยรอบๆเลยทุก 15 วัน ผักเพื่อนๆจะงามเสมอค่ะ อายุสำหรับผักที่จะเก็บไปขายนะคะ ก็เพียง 1 เดือนนะคะ เก็บไปขายได้เลย แต่สำหรับเก็บกินนะคะ ต้นกล้าอ่อนๆที่เขาแตกต้นอ่อนมาประมาณใหม่ๆเนาะประมาณ 2 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์เพื่อนๆก็เด็ดไปทานได้เลย ถือว่าได้กินไวอ่ะ เราให้ปุ๋ยคอกไปแล้วเนาะทุก 15 วัน เพื่อนๆให้ปุ๋ยทางใบคือจุลินทรีย์นะคะ เราใช้จุลินทรีย์ได้ทุกตัวครั้งนี้แม่ก้อยมี ปุ๋ยเปลือกกล้วยนะคะ นี่เร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้ผักเขียวทันใจวิธีทำยังไง <laughs> แม่ก้อยคะนี่ปุ๋ยเปลือกกล้วยทำไง ก็คือเปลือกกล้วยนะคะ ครึ่งแบบว่า 2-3 ลูกก็ได้หรือครึ่งหวีก็ได้ละเพื่อนๆก็ใส่น้ำตาลค่ะ 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำเนี่ยประมาณ 1.25 ลิตรเนาะใส่ในขวดแบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็หมักไว้ค่ะ 3 วัน 7 วันก็ใช้ได้เลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกกล้วยเร่งการเจริญเติบโตเร่งเขียวทันใจค่ะ เราจะใช้จุลินทรีย์เปลือกกล้วยใช้ยังไงคะแม่ก้อยคะเราใช้นะคะ ทุก 3 วันนะคะก็มาใส่ปุ๋ยให้เพื่อนๆดูเลยค่ะว่าเราใส่ปุ๋ยยังไงเนาะเป็นปุ๋ยง่ายๆจากปุ๋ยเปลือกกล้วยนะคะ เพื่อนๆมีจุลินทรีย์อยู่ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้เช่นกันนะ แต่ครั้งนี้แม่ก้อยใช้ปุ๋ยเปลือกกล้วยเนาะแม่ก้อยใส่นะคะ2 ช้อนนะ ต่อน้ำ5 ลิตรจ้า ใครปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลผักกินใบใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ โอเค ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆผักใหม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งรดโดนใบมากนะคะ เขายังอ่อนๆอยู่นะ ลดลงแบบว่าลดลงขอบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นเขาแข็งแรงแล้วเพื่อนๆรดโดนใบได้เลยนะคะ วิธีปลูกผักกาดขาวนะคะ ให้ได้กินไวใน 7 วันนะคะ สูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกนิดเดียวได้กินไวจ้านี่สำคัญเนาะครั้งนี้นะคะ เราปลูกจาก <laughs> วัตถุดิบเหลือๆค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ หม้อเก่าๆนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เพาะจากเมล็ดนะคะ ก็กินดีนะคะเนี่ยเด็ดยอดนะคะ กินกับน้ำพริกปลาทูนะคะ อร่อยมากรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เร่งเขียวทำให้ผักใบหวานกรอบนะคะ ใบหนานะคะ แข็งแรงค่ะ ต้านทานโรคแมลงได้ดีนะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืม กด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ